สวัสดีครับ ผมโจ HYPETECH นะครับ วันนี้เราจะกลับมาต่อในฟังก์ชันการใช้งาน Alexa ประจำสัปดาห์กันนะครับ โดยยังอยู่ในเรื่องของ Skill Blueprint เหมือนเดิมเนาะ วันนี้จะเป็นเรื่องของการใช้ฟังก์ชันการฟังเสียงผ่าน Alexa นะครับ โดยเป็นเสียงที่เราวาง Link URL ไว้เนาะ โดยโหมดที่เราจะใช้ก็คือจะเป็นเรื่องของ University นะครับ ก็คือเป็นการโพสต์ตัว Lecture นะครับ ที่เป็นรูปแบบของเสียงนะครับ เพื่อเอาไว้ฟังผ่าน Alexa หลักๆตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนการเอาไว้ฟังพวก Lecture ต่างๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ Lecture ของมหาลัยในอเมริกาส่วนมากก็จะเป็นแบบฟรีแล้วเนาะ ให้เรียนออนไลน์ได้ฟรี เขาก็จะมีทั้งรูปแบบของที่เป็นวิดีโอแล้วก็ audio นะครับ การฟังผ่าน Alexa ก็สามารถฟังผ่านได้ในรูปแบบของ audio เนาะ ก็ make your own นี่เขาก็จะบอกครับว่าให้ add audio URL นะครับ โดยจะต้องเป็นรูปแบบของ mp3 m3u หรือว่า .pls นะครับ format โดยเป็นการวาง Link ลงมาตรงนี้นะครับ เพื่อเอาไว้ในการดึงข้อมูลแล้วก็ให้เราฟังผ่าน Alexa นะครับ ตัวอย่างที่ผมจะทำให้ดูก็เป็นของ MIT Course Online ครับ ตรงนี้ วิธีการ search ก็คือ search ไปด้วยคำว่า audio lecture นะครับ นี่เนาะก็จะเป็นคอร์สรูปแบบที่เป็น audio ทั้งหมดนะครับ ที่ search เจอในของ MIT ลองเลือกเป็นตัวนี้ครับ Machine Learning ก็จะขึ้นมาว่า Audio Only นะครับสำหรับเนื้อหาวิชานี้ ก็กดที่ Audio Lecture หนึ่งครั้งนะครับ สังเกตว่าจะมีคำว่า RSS อยู่นะครับ ก็กดเข้าไปเพื่อเข้าไปทำการหา Link อันนี้ก็จะเป็นบทเรียนนะครับ Lecture 1 2 3 4 5 6 ก็จะเห็นนะครับ สังเกตว่ามันจะเป็น Audio กับดาวน์โหลด แล้วก็รูปแบบไฟล์ก็จะขึ้นว่า mp3 เนาะ นี่ก็กดเข้าไป
So the overview of today's class. I'm going to try to convince you that the future is now, that all this talk about the genomic revolution.
ก็จะเห็นนะครับว่าอันนี้จะเป็น Link URL ที่เป็นไฟล์ .mp3 นะครับ เราก็จะใช้ Link นี้ในการเข้าไปวางที่ Alexa เนาะ คือตรงนี้ก็ next ครับ นี่ก็จะเป็นประโยค welcome เนาะ อันนี้ก็ welcome to MIT ก็ได้ ก็ตั้งชื่อของตัว skill นะครับ ก็ตั้งเป็นอะไร อันนี้ผมตั้งเป็นตามชื่อเดิมของเขาเนาะ My University ก็ create skill ครับ นี้เรียบร้อยครับ ก็สามารถมา edit หรือว่า delete ได้ตลอดเวลาเนาะ การ edit ก็จะเห็นนะครับว่าตัว Link ที่เราใส่เนี่ย มันจะใส่ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ก็คือ 1 Link เวลาฟังหมดแล้วก็คงจะต้องหา Link อื่นๆมาเปลี่ยนต่อไปเนาะ เป็น Lecture 2 Lecture 3 อะไรเงี้ย วิธีการเข้าก็เหมือนที่แจ้งไปเมื่อกี้ครับ แต่อันนี้ผมยกตัวอย่างให้เฉพาะของ MIT นะครับ ในไทยน่าจะยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ถ้ามีก็แนะนำกันได้ ที่ผมหาได้ก็จะเป็นของพวกอเมริกาส่วนใหญ่ นี่ก็ Skill you have made เนาะก็เข้ามา detail แก้ไขได้ตลอดเวลา ต่อไปเราไปลอง test การฟัง Lecture ผ่านตัว Echo Dot ดูนะครับ
Alexa, open my university.
Welcome to MIT. Come listen to the most recent lectures or visit us anytime to hear previous ones. Now playing, My University.
So the overview of today's class, I'm going to try to convince you that the future is now, that all this talk about the genetic revolution is not pie in the sky stuff for venture capitalists for the next 10 years, but it's stuff that is, I'll spend a little bit of time of distinguishing between genomic and genetic, more for your
Alexa,
taxonomical
stop. จะเห็นนะครับว่าเมื่อกี้ Alexa จะทำการเล่นตัว Lecture ที่เราแปะ Link ไว้ในตัว Blueprint เมื่อกี้นะครับ โดยความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งเนาะตามความยาวของตัว Lecture ต้นฉบับนะครับ นี้ก็เอาไว้ใช้งานได้นะครับ ส่วนการค้นหา Lecture ต่างๆ ก็ลองไปหาเพิ่มเติมกันได้นะครับ ที่ยกตัวอย่างไปก็มีแค่ของ MIT ที่เดียวเนาะสำหรับอาทิตย์นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ กับการใช้งานฟังก์ชัน Blueprint ในหัวข้อของเรื่อง University เนาะเป็นเรื่องของการ save Lecture เอาไว้ฟังนะครับ ผ่านลำโพง Echo Dot สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง The HYPE TECH ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ